ผมติดตามพี่มานานแล้วพี่อาร์ตปราโมท
นั่นโอ๊ต
เฮ้ยเนี่ยโดดไปเลย ไปได้นะพี่นี่มันมีคานตรงนี้รับอยู่นะ ทำอะไรกันครับ มีใคร
อันนี้ว่าหลอกหรืออดีเด็ดนะโทษที
ไหนบอกรีบไง
สวัสดีครับ คลิปนี้จะพาไปชมบรรยากาศเบื้องหลังการถ่ายทำภาพนิ่ง เก้าอี้สุดพรีเมียม Thermaltake ARGENT E700 ใน EP ที่ 2 กันครับ โดยครั้งนี้ครับ มี KOL ในวงการ IT มาร่วมเป็นพรีเซนเตอร์มากมายครับ ไม่ว่าจะเป็นพี่หลามจิ๊กโก๋ IT นบ Extreme IT Big at Big DJ Art Mochi V-Play และ Jame Rafa ครับ โดยก่อนเริ่มการถ่ายทำครับ ก็จะมีการตรวจ ATK เพื่อความปลอดภัยก่อนการทำงานด้วยครับ เอาละบรรยากาศการถ่ายทำจะเป็นยังไงไปชมกันเลยครับ
ครับเพราะเก้าอี้ตัวนี้ออกแบบมาเพื่อความสบายครับ
ใช่
พี่หลามต้องนั่งแบบสบายๆครับ
สุดยอดมากครับ
หัวเราะสะใจพี่แบบว่ามึงโดนกูยิงตายแล้ว ตอนพี่หลามดีใจครับเหมือนกับ
หลอกตานิดนึง
ใช่ครับ1 2 3สักครู่ครับอีกรูปหนึ่งครับพี่หลาม พี่หลามหัวเราะหัวเราะขึ้นฟ้าหัวเราะขึ้นฟ้า
วันนี้มาถ่ายแบบให้ TT Thermaltake นะครับ ก็ไม่เคยเป็นนายแบบมาก่อนเขินๆนิดๆ <laughs> แต่ดีใจที่ได้มีส่วนร่วมในงานนี้นะครับ ก็ชื่นชอบมาก ผมชอบผลิตภัณฑ์ตัวใหม่มากนะครับ ตัว ARGENT T700 ตัวนี้ครับ ชอบมากครับ เป็นเก้าอี้ที่แบบว่าใช้ในชีวิตจริงเลย แล้วก็เวลาทำงานทุกวันนี้อ่านข่าวในล้ำหน้าโชว์จะเห็นว่าข้างหลังเนี่ยคือเก้าอี้ของ TT ตลอดเลย เพราะว่าเป็นเก้าอี้ที่ใช้งานจริงๆ สุดยอดมากครับ
เสร็จคนแรกครับพี่หลามก็ใช้เวลาไปประมาณชั่วโมงครึ่งทำเวลาได้ดีอยู่ความยากคือต้องยกของขึ้นไปชั้น 2 อีกแล้วนะ
ตอน stream นี้ด่าไหม หัวร้อนไหม
หัวร้อนค่ะแต่ว่าไม่ด่าคำหยาบ
หัวร้อน อ๋อโอเค เขินไหม ไม่ต้องเขินหรอกคนดูเต็มเลยเนี่ย
นิดเดียวจึ๊กเดียว
พอตามนั้น
แก๊งคอเซ็นเตอร์ที่โทรหาอาม่าวะเนี่ย
AIS ป่ะลองสไลด์ตัวเองไปทางขวานะครับลองมา แล้วก็ห่างจากเก้าอี้ห่างจากโต๊ะนิด
เก้าอี้นี่ก็สวยแยกกันไม่ออกเลยเก้าอี้กับน้องไหนสวยกันมาด้วยกัน
ไม่ได้แบบต้องสวยกว่าเก้าอี้
อ๋อโอเคครับ
คอนเซ็ปต์
อันนี้จบแล้ว
สวยกว่าเก้าอี้
นั่งสบายมากค่ะ สามารถที่จะแบบว่าเลื่อนขึ้นเลื่อนลงได้หรือว่าเอนหลังลงไปแล้วก็ล็อกได้ค่ะหนูรู้สึกว่าเวลาเล่นเกมเราจะสบายมากๆค่ะถ้าเกิดว่านั่งเก้าอี้ตัวนี้ค่ะ
เข้าสู่คนที่3กับ ดีเจพี่อาร์ตนะฮะ
เดี๋ยวขายนี่เก็บ
โทนแบบเท่ๆเลยคุมโทนมากเนี้ยเป็นเก้าอี้ E700 สี เทาดำสวัสดีครับ
สวัสดีครับผมดีเจอาร์ตนะครับ อาร์ตนิ้วโป้งครับ
ทำไมครับทำไมต้องนิ้วโป้งครับ
อาร์ตโป้งตีน
อ๋อ
อันนี้อาร์ตนิ้วโป้ง
แล้วโป้งตีนอ่ะ ไม่เอาสิ พี่มนัสจะอยู่ถึงกี่โมงครับ
ก็อยู่จนจบอะครับ
4 ทุ่มนะ
อ๋องั้นผมไปก่อน
ครับยิ้มนะครับ
พี่เอาเฟรมเปล่าไปก่อนเลยได้ปะ
ได้พี่หนึ่งสอง
เดี๋ยวลืมอีก
ถ่ายยังไงก็ได้เก้าอี้มันยิ้ม
ครับหนึ่งสองสาม สักครู่ครับดีครับ ดีครับครับหนึ่งสองสาม ดีดีครับพี่ดีเอา
เดี๋ยวจะไปทำ CG จอแตก
อุปกรณ์เต็มเลยไม่มีที่วางแล้ว
บ้านผมไม่มีเก้าอี้ตอนนี้แม่ปูเสือนั่งพื้นอยู่
หน้า
น้องสารเนาะ อดทนนะอดทน เก็บของรอมริบก่อนเนาะพี่เนาะ
นี่จิ๊บนี่
ทีนึงครับ ดีครับน่ารักมากครับหนึ่งสองสามฟิวพี่น่ารักแบบนี้เหรอพี่ น่ารักเนาะ
ดูหน้าก่อน
ติดตามพี่มานานแล้วพี่อาร์ตปราโมท
นั่นโอ๊ต
นี่ไง
อย่างนี้แหละ
กระชับเรียกได้ว่าเล่นแล้วคือแบบ คือถ้าสายรถซิ่งเนี่ย bucket seat เล่นแล้วไม่มีหลุดสะบัดเมาส์แล้วคือตัวยังอยู่ไงไม่งั้นสะบัดโอ้ยตัวโครงไม่ได้ต้องตัวนี้ ล็อกอยู่ทั้งหมด
ทำไมไม่ขอถ่ายดีๆล่ะ
ชอบแอบถ่ายครับผม
แอดบิ๊กฮะคนที่4เหลืออีก2
นี่คือกำลังพิมพ์ด่าตากล้องผู้ช่วย
บิดขวาไปเลยอ่ะ
โอเคประมาณ
ตัวเลยบิดหลอกนิดนึง
โอเคประมาณนี้ครับ
เดี๋ยวแอดบิ๊กอมยิ้มนิดนึง นี่ดีครับ ตอนนี้เราเริ่มทำเวลาเหลืออีก3 ชั่วโมง อีก2 คนครึ่งเพราะแอดบิ๊กผ่านไปครึ่งทางครับ
แอดบิ๊กเอียงคอมาทางนี้นิดเดียวโอเคครับ1 2 3พี่บิ๊กมองหาอนาคตแมนยูครับผม
เชื่อแต่ไม่ไปนะ
แสบตามากเลย
คืออนาคตส่องสว่างมาก
สว่างมากจ้าซะเหลือเกิน ดีไซน์ชอบครับสวยงามภาพรวมผมชอบเรื่องดีไซน์มันเป็นแบบอนาคตดีอวกาศดีชอบสวยสีขาวสวยมากครับ
คนที่4ครับ
พี่ยิ่งใหญ่กว่านี้เหรอ
นบสีดำ5แล้วเหรอไม่ถ่ายจนงง <laughs> คนที่5แล้วฮะ
ครับ1 2 3
ไม่ได้ ใช่ใช่ใช่ ถูกได้ได้ โอเคได้ละได้ละได้ละ
<laughs>
ลองแล้วนั่งเรียกว่า feel ปอร์เช่เลยใครชอบสปอร์ตดิบๆน่าจะชอบตัวนี้ครับ
คนสุดท้ายแล้วครับ
แป๊บนึงนะครับ
คนที่ 6 เหลือเวลาประมาณ 40 นาทีฮะ ถ้าเกิดเกินชั่วโมงละพันหักจากพี่จิ๊บ
ครับผม
ใช่ไหมพี่จิ๊บ
ใช่ครับ
ตอนนี้เหลือเวลาประมาณ 40 นาทีไม่ถึงด้วย
รวมผู้ช่วยผมไปด้วยเลยครับ
เฮ้ยงั้นเราอยู่ถึง4 ทุ่มเลย
ได้ครับผมสบายครับ
ถ้าหากผู้ช่วยไปนี่พี่อยู่ได้แค่อีกครึ่งชั่วโมงนะ
พี่ฉีลองดู
เนี่ยพี่ฉี
ได้นะ
ได้ครับ
หรือเราจะเปิดอันนี้
ได้
ไว้ไกล
โอเคได้เอานี้แหละมันจะได้ feel แบบ gaming
ได้
อารมณ์แสงอย่างนั้น
รูปลักษณ์ดีไซน์เนี่ยชอบมากเลยครับเหมือนมาจากอวกาศเลย
พี่ฉีให้กลับไปเลยป่ะตอนนี้
เมื่อผมยกขึ้นรถเลยนะครับเนี่ย
ต้องแย่งกันหน่อยครับ
มันจองกันหลายคนนะ
ชอบมากจริงๆโอ้ยสุดอ่ะ
พี่จะเอาไป
งั้นบอกพี่จิ๊บถอยอีกถอยอีกพี่ถอยอีกมันไม่พอพี่
เครื่องนี้พี่จะเอาไปเหรอพี่เป็นภาระนะ
เอาไปภาระเหรอ
ภาระนะ
ภาระเลยเหรอ ไม่ละพี่เอางานออกแค่นั้นแหละ
50 50
ขอฟิตไอมีไหม
ผมต้องลงไปข้างล่างเอาอันนี้ไปก่อนไหมพี่เอาฮาร์ดดิสก์ดีกว่าพี่
อ๋อ
เครื่องไม่มีไฟล์ในฮาร์ดดิสก์
อ๋อเหรออ๋อโอเค
ช่างภาพเขาโอเคพี่เราทุบประตูออกไปเลยปะล่ะ
อันนี้แคบไปหน่อยแต่ว่ากำลังไปเอาเลนส์อีกช่วงนึง50อันนี้มันจะเป็น portrait
อันนี้อะไร85
จ๋า85
อันนี้ได้แต่ต้องขอกว้างกว่านี้อีกไงเฮ้ยเนี่ยโดดไปเลย
เนี่ย
ไปได้นะพี่นี่มันมีคานตรงนี้รับอยู่นะ
แล้วเราจะได้โฟกัสเป็นขอบหน้าต่างพอดีพี่เข้าเป็นเฟรมสวยงาม
ผมว่ารอแป๊บนึงอ่ะเลนมาแล้วเราไม่มีเลนที่กว้างพอครับเราก็เลยทุบหน้าต่างออกมาครับผมเราทุ่มเทเพื่องานครับผม
พี่จิ๊บเราไปฝั่งตรงข้ามเลยได้ป่ะ
นี่ครับมีคานอยู่ครับนี่ครับเดี๋ยวถ้าเลนไม่พออีกเราจะวิ่งไปฝั่งนู้นแล้วครับบ้านใครก็ไม่รู้ครับ
เหมือนโจรเลยอ่ะ
ไม่กลัวตายครับกลัว
ตอนนี้เหมือนโจรเลยอ่ะพี่ถ้าเกิดใครมองมาเขาคิดว่าพี่ทำอะไรเนี่ย
มีใครอยู่ครับ
แล้วเขาเอาจริงด้วยนะเนี่ย
ทำอะไรกันครับมีใครอยู่
อันนี้ว่าหลอกหรืออดีเด่นนะโทษที
ไหนบอกรีบไง
โอเค
มึงโดนกูแน่ไอซีแม็ก
โดนกูแน่เกม
ไอเกม
ลองพิงก่อนต้องพิงต้องนั่งให้คิดเลย
ก่อน
แล้วก็ปล่อยห้างได้ปะถ้าแบบนั้น
สบายไหม
ได้ครับไม่ได้กิน
ลองเฮ้ยอย่างนี้ได้
อย่างเงี้ย
นี่เจ้าพ่อเลยเนี่ยนั่งอย่างเงี้ย
อย่างนี้เลย
550 ใบครับกล้อง
คัดเอา 15 ใบเท่านั้น
15 ใบเอาเมมไปเลยครับ
15 ใบต่อ1เซต
พี่ลอง
มา
ดูครับ
อย่างนี้ก็ได้ ไม่ ได้ครับ
โอเค เลิกกอง
โอเค
เสร็จสิ้นไปแล้วกับการถ่ายทำเก้าอี้สุดหรูครับ Thermaltake ARGENT E700 สำหรับใครที่สนใจเก้าอี้ดีไซน์ล้ำสมัยแบบนี้ครับ สามารถหาซื้อได้แล้วตามร้านตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศครับ หรือสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่เพจ Thermaltake Thailand ครับ